โอ้โหเฮบัก สิ่งนี้คืออะไร สายยางให้ฉีดนะคะ เวลาเกิดเหตุไฟไหม้ใดๆนะคะ นี่ดื้อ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 ดุมดุมดื้อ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 รีวิวการเล่นไทยนะคะ ที่สามารถทำได้ในเมือง Brookhaven อาร์ พี และนี่คือการกระโดดยางนั่นเอง ตอนนี้คือกลายเป็นคนขับขับไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คนขับหัวชี้ฟ้า เลิกลักไม่ไหวอะโอ้ my god โอ้ my god แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเราต้องนั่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 ง อ้าว แผ่นดินไหวหยุดแล้วค่ะ โอ้โห รถดับเพลิงไม่มาพรุ่งนี้เลยอะคะ ไม่ทราบว่ารถดับเพลิงมาพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ ใครเอาหนูไปปิ้งบาร์บีคิวลูก ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพามาดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ในเมือง Brookhaven อาร์ พี อีกแล้วค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเมือง Brookhaven อาร์ พี เขาก็อัปเดตอีกแล้วนะคะ เหมือนเขาจะอัปเดตทุกๆวันศุกร์หรือเปล่า หรือทุกๆต้นเดือนหรือเปล่าทุกคน เพราะรู้สึกว่าไม่ได้อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็กลับมาอัปเดตอีกแล้วนะคะ มันก็จะมีอะไรที่แบบว่าสะพรึงพึงพืชให้เราดูไหม เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะ แล้ววันนี้พี่ริต้าไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พี่ริต้าอยู่กับ เอฟ ซี แตกรังนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยน้องแฮลีน่านะคะ ก็คือน้องพีชนั่นเอง น้องกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสนะคะ น้องหวาน น้องน้ำขิงนะคะ โอ้โห พี่ริต้าไม่รู้ว่าพี่ริต้าจะหลอนผีใน Brookhaven หรือว่าหลอนหน้าน้องน้ำขิงก่อนดีกว่ากันนะคะเนี่ย แล้วก็น้องแก้มนะคะ น้องใบเฟิร์น น้องมากิ น้องโกะนะคะ มะนาวนั่นเอง น้องมินจีออรงออร่านะคะ แล้วก็น้องกาแตนะคะ แล้วก็น้องออมนั่นเองค่ะทุกคนก็ที่จะมาดูสิ่งที่อัปเดตใหม่กับพี่ริต้านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีคนนำทีมนะคะ โดยกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสนะคะ จะเป็นคนนำนั่นเอง แล้วก็เป็นไกด์พาทัวร์สิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะ มาและเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูสิ่งที่อัปเดตใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปกันเลย ลองไฮบ่อยทั้งวันจนพ่อแม่เริ่มหันมาลองฟัง และตอนนี้ก็แหกปากทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเราค่ะ อย่างแรกเลย คืออะไร รถดับเพลิง พี่ริต้าขออนุญาตปรับเป็นตอนเที่ยงนะคะ ให้เราได้มองเห็น โอ้โห เฮบัก สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คืออะไร รถดับเพลิงนะคะ ตัวตึง พี่นำจ้า เดี๋ยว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  อันนี้คือตัวตึงเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือรถดับเพลิงทุกคน เดี๋ยวนะ คลิปใช้ชีวิตเป็นนักดับเพลิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยต้องมาแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดเขาจะทำให้เราขนาดนี้นะ ปังมากโอ้ เกินนะคะ เกินเบอร์นะคะเอามีการไปสร้างรถใหม่ด้วย โอเค รถดับเพลิงนะคะ ออโรออร่าสปาร์ต้านิวเคลียร์ลูก พี่ขี่คอ เฮ้ย ผีขี่คอค่ะ ไม่ใช่พี่ขี่คอ น้องๆแต่ละคนนะ ก็จะเป็นความวุ่นวายในใจฉันนิดนึงนะคะ ใบเฟิร์นทำไมทำไมทำไมน้องๆมีปัญหาอะไรกันฮะเฮ้ยมินนี่ มินนี่ขี่คอเหรอ อันนี้คือมันข้างในมันมีอะไรอะมันไม่มีอะไรข้างใน อ๋อ มันเป็นรูปลักษณ์สวยๆอุ้ยอุ้ยเรานั่งตรงนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรานั่งข้างบนตรงนี้ได้ทุกคนเฟี้ยวมาก โอ้มีสายยางให้ฉีดด้วยทุกคน ทุกคนเห็นสายยางไหมนี่ เห็นสายยางที่มันลากยาวไหมทุกคน มีสายยางให้ฉีดนะคะ เวลาเกิดเหตุไฟไหม้ใด ๆนะคะ นี่ นี่ไงมีสายยางจริงๆด้วยแป๊บนึงพี่ริต้าโอ้โหแป๊บนึงอันนี้คือน้องโดนดึงไปเหรอหรือน้องเดินไปเอง น้องน้องโดนดึงแน่เลย สายมันยาวมากเลยเหรอ ไหนๆขอลองดูบ้างได้ปะนี่คืออะไรอ่ะ reset ladder อ๋อ อันนี้คือ นี่ไง นี่ไงเนี่ยพี่ริต้ามีสายยางของ เย้ พี่ริต้าอายุสิบห้ามีสายยางเป็นของตัวเอง เย้ เฮ้ย มันไกลเหมือนกันเอาสายขาดแล้วอ่ะ โทมัสบอกว่าบันไดลองปรับสูงสูงปรับไงอ่ะ มันมันมันปรับได้เหรอ พี่ริต้าขอขึ้นไปนั่งหน่อย ขอขึ้นไปนั่งหน่อย น้องหวานลงมาพี่ริต้าจะขึ้นไปนั่งอ่ะ ใจจะขาดมันขึ้นไม่ได้ โอ๊ยทำไมการขึ้นไปนั่งนี่มันลำบากยากเย็น โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว แล้วปรับสูงสูงยังไงอะโอเค ตอนนี้พี่ริต้าขึ้นได้แล้ว แล้วมันขึ้นยังไงอะน้องบอกให้ปรับสูงสูงอย่าบอกนะน้องจะปรับอย่างนี้เลยเหรอ นี่มันไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์นะฮะ กด A S W D พี่ริต้าต้องกดเหรอ A เฮ้ย เทบัก จริงๆด้วย เราสามารถนะ นี่นี่นี่พี่ริต้า control ด้วยมือของตัวเองนะคะ คือเราสามารถกดเลื่อนซ้าย เลื่อนขวา เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนหน้า เลื่อนหลัง ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำสิคะ ก้มต่ำนี่นะ อ๋อ อันนี้ อันนี้คือสุดแล้วนะคะ อันนี้มันเหมือนเป็นไฮดรอลิกอะไร something เลย ว้าว เออ แต่มันไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ พี่ริต้าอยากรู้ว่ามันต่ำสุดได้เท่าไหร่ อ๋อ ต่ำสุดได้แค่นี้ มันน่าจะสูงได้มากกว่านี้น่าจะได้เป็นชิงช้าสวรรค์เลย และอันเนี้ยคือหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยปะเนี่ย เฮ้ย ทุกคนอันนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลย ตอนนี้น้องเริ่มสนุกแล้วนะคะ น้องเริ่มไปขึ้นเองบ้างแล้วนะคะ สนุกนะคะ สนุกใหญ่ มันสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ อะไรจะปังขนาดนั้นนะ ปังไม่ไหวนะคะ ปังไม่ไหว เซอร์ไพรส์นะคะ โทมัสบอกแฮชแท็กพี่ลิต้าเพลิน พี่ลิต้าพาเพลินนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการ มีการต่อกันไปเรื่อยๆด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่คลิปสิ่งแปลกๆนะคะ ที่สามารถทำได้ในเมือง Brookhaven อาร์ พี นะคะ น้องๆเริ่มแปลกกันแล้วนะคะ โทมัสบอกว่าล่าสุดกลายเป็นเครื่องเล่นเกมแทนจะดีกว่า โทมัสบอกตอนนี้ปวดขี้ค่ะ เออวิเทอร์บอกว่ารถสั่นไปอีก รถสั่นหรือรถลั่นนะ วายตอนนี้หวอมาแล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องรีบพาน้องกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสไปขี้นะคะ โทมัสบอกแล้วก็มาช็อต feel อีกดื้อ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  ตึงตึดือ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 ตึงโอ้โหมุมมองสวยมาก ตึดึงโทมัสบอกปวดขี้มากค่ะ อุบไปก่อนอุบไปก่อนอาชีพให้เสร็จก่อนโทมัสบอกพี่ลิต้าหมุนเรื่อยๆหน่อยจะถ่ายเอาโอเคโอเคค่ะนี่หมุนหมุนเรื่อยๆอยู่ค่ะออร่าบอกไปเลยไปไหนตึดึดือตึดึดือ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 ตึดึดุมดุมดุมตึดึดือตึดึดือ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  น้องพีชบอกโอ้ยขำ <laughs> นี่กลายเป็นเครื่องเล่นใหม่แล้วนะคะมินเทอร์บอกสนุกไหมคะสนุกมากเลยค่ะนี่มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วย <laughs> ทุกคนมันเหมือนไอเนี่ยปลาหมึกตามงานวัดอะทุกคนเคยขึ้นปลาหมึกปะที่ตรงกลางมันจะเป็นปลาหมึกใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็เป็นหนวดอะดื้อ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 มินนี่บอกพี่ลิต้ากำลังเล่นของเล่นที่อยู่ในสวนสนุกเลยน้องพีทบอกพี่ลิต้าหนุกไหมคะนิดนึงค่ะมะนาวบอกมินนี่หน้าทิมอุ้ยอุ้ยจริงด้วยมินนี่หน้าทิมน้องหวานมาไม่ได้อะทำไมน้องหวานขึ้นไม่ได้อะโทมัสบอกหมุนต่อเลยยังไม่จบอีกเหรอฮะอ๋อวินเทอร์ถ่ายรูปนะคะวินเทอร์จะเป็นตากล้องให้ไม่เฟิร์นบอกว่าน่าสนุกมากเลยค่ะพี่ลิต้า เราไม่ทราบว่าโทมัสถ่ายเสร็จหรือยังฮะโทมัสบอกว่าสามารถเติมน้ำตรงนี้ได้ค่ะเฮ้ยไปด้วย ไปด้วย Oh my life has been a series of doors in my face ไหนเติมน้ำตรงไหนได้เติมน้ำตรงไหนอ๋อเติมน้ำตรงนี้เหรอแล้วเติมทำไมอ่ะอ๋ออันนี้ก็คือสิ่งที่อัปเดตมานะคะก็คือมีที่ไว้สำหรับเติมน้ำแต่ว่าแต่เราจะเติมน้ำทำไมเหรอคะวินเทอร์บอกสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์เนี่ยค่ะเดี๋ยววันสงกรานต์นะคะเราจะมาเล่นสงกรานต์กันในเมือง Brookhaven อาร์ พี นะคะก็คืออย่างนี้เลยเล่นได้เลยเฮ้ยช่วยด้วยค่ะมินจีออนลงออนล่านะคะใบฟงใบฟี่อะไรเนี่ยนี่นะคะสงกรานต์ได้เลยนี่ไงโทมัสบอกคอนเทนต์สงกรานต์ก็มีได้แล้วใช่เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์สงกรานต์กันในนี้ได้นะคะเพราะเรามีที่ได้สงกรานต์เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยแล้วเราก็แบบขึ้นรถสงกรานต์กันไปอ่ะไปฉีดคนอื่น โทมัสบอกว่ามาตรงนี้ค่ะว่าไงคะความวุ่นวายในโลกใบนี้มีปุ่มเพิ่มรับน้ำอะไรนะมีปุ่มเพิ่มน้ำจากหัวรับน้ำค่ะกดตรงนี้เดี๋ยวนะอ๋อตรงนั้นตรงนั้นจึงมีปุ่มเพิ่มน้ำจากหัวรับน้ำค่ะกดตรงนี้แล้วเรากดแล้วมันทำไมอ่ะเรากดแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นหรอพี่ลิต้ากดแล้วแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ลิต้าลองสร้างแล้วมากดดูงับโอเคพี่ลิต้าต้องลองสร้างแล้วมันคือ ลองสร้างแล้วก็มากดดูอ๋อนี่ไงนี่ไงมันเป็นกลุ่มอ๋อนี่ไงเนี่ยสายเนี่ยทุกคนสายยางอ่ะมันจะมาเชื่อมต่อกับนี่เลยเขาเรียกอะไรนะมีปุ่มเพิ่มน้ำจากหัวรับน้ำใช่เนี่ยมันจะมาเชื่อมต่อกับหัวรับน้ำก็คือตรงนี้นั่นเองอ่า เข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เองสายอันยุ่งเหยิงนี่มันสายไฟหรือเปล่าเนี่ยสายไฟฟ้านครหลวงหรือเปล่าเนี่ยสายไฟประเทศไทยมีร้อยกันนะคะมีไรอย่างนี้เลยเฮ้ยทุกคนเราได้คอนเทนต์แล้วทุกคนคอนเทนต์กระโดดหนังยางนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี่นะคะเดี๋ยวไอ้นี่จะกลับมาละคอนเทนต์อะไรนะการละเล่นไทยนะคะรีวิวการละเล่นไทยนะคะที่สามารถทำได้ในเมือง Brookhaven อาร์ พี และนี่คือการกระโดดยางนั่นเองตลกเลยนะคะแล้วน้องบอกว่าเออคือจะมีอัปเดตไฟไหม้อาคารกับร้านค้าค่ะโอเคไปกันไปเล ยก็คือประมาณว่ารถเนี่ยมันนั่งไม่ได้นะคะเราเลยจะต้องนั่งกันไปกันแบบนี้นะคะน้องๆก็อาจจะเหนื่อยใจกันนิดนึงนะคะแต่ว่าสู้ๆละกันโทมัสบอกว่าแล้วก็มีแผ่นดินไหวที่แรงสุดๆไม่รู้ว่าตอนนี้มีไฟไหม้ไหมโอเคไม่เป็นไรลองไปดูก่อน <laughs> โดนทิ้งอ่ะเขาไปกันแล้วอ่ะนี่ไงนี่ไงกระแตกระแตมากระแตนั่งกระแตนั่งกระแตนั่งมันนั่งไม่ได้เหรอนั่งได้แล้วโอเคไปได้ครบเย้ ว้าวนี่นะคะไปกันเป็นทีมอย่างนี้เลยนะคะเราจะต้องขาดใครไม่ได้เนอะอุ้ยน้องหวานนั่งสบายอยู่คนเดียวน้องพีทบอกโอ้ยขำนี่แหละค่ะพี่ลิต้ามันมีให้ไฟไหม้มุ้ยไอ้คือถามพี่ลิต้าเหรอฮะมันมีให้ไฟไหม้มุ้ยเดี๋ยวนะมันมีให้ไฟไหม้มุ้ยคิดว่าไม่มีนะคะน้องบอกคนเยอะนั่งไม่ไหวนะคะอ๋อคนเยอะขี่ไม่ตรงนะคะทำให้การขับขี่เนี่ยมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาได้นะคะเพราะคนเยอะว้ายอันนี้คือมะนาวนะคะพยายามที่จะยกยกลังของเราให้มันขึ้นมานะคะ มีเทพบอกโอ้ no มันไม่ได้ตอนนี้คือกลายเป็นคนขับขับไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้คนขับหัวชี้ฟ้า เลิกลักไม่ไหวอ่ะ <laughs> ขำอ่ะตอนนี้เลิกลักทั้งคนนั่งและคนขับแล้วนะคะไม่รู้จะไปยังไงต่อดี <laughs> มะนาวบอกว่าหนูควรทำยังไงต่อคะมะนาวเป็นคน control เรือลำนี้นะคะโทมัสบอกว่าต้อง cap แล้วค่ะ shot feel เอาเลยค่ะปกติมีแต่พีชีฟ้าแต่อันนี้คือรถชี้ฟ้า อันนี้เดี๋ยวลองให้มะนาวเคลื่อนนะคะเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวานะคะก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิคะก้มต่ำนะคะวิเทอร์บอกว่าพี่ลิต้าคิดว่าสภาพนี้ไปได้ไหมคะไปไม่ได้ก็ต้องไปได้แล้วนะคะนี่นะคะน้องบอกว่าสิ่งที่อัปเดตใหม่คือมีไฟวิบวับวิบวับอ๋ออันนี้ด้วยนะคะมะนาวลองปรับสูงดูนี่ไงมะนาวปรับสูงแล้วเราเดินไปปกติเถอะขอร้องไหว้เลย เดี๋ยวเขาจะไปบ้านกันแล้วนะคะแล้วพี่ลิต้าก็ไปไม่ได้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราวับกันไปเลยดีกว่าโอเคมาแล้วค่ะจะเดือมาวับมาเร็วกว่าเยอะเลยนะคะน้องบอกว่ามันมีการไฟไหม้แต่ว่ามันมันค่อนข้างแรงค่ะก็คือมันแบบเราจะต้องรอให้มันเกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็ไม่เกิดขึ้นมาสักทีเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูกันว่าว่าน้องเขาจะทำยังไงหรือว่านี้เป็นแผ่นดินไหวหรือเปล่าน้องจะทำอะไรโทมัสบอกว่าหาปุ่มภัยพิบัติไม่เจอมันก็ว่าทำไมเดินไปเดินมาอย่าบอกน้องก็เจอแล้วแผ่นดินไหวจะหนักเยอะขึ้นค่ะเฮ้ยอยากรู้เลยแผ่นดินไหวจะเป็นยังไงเตรียมแล้วทุกคนพร้อมโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ my god โอ้ my god แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเราต้องนั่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 ง อ้าว แผ่นดินไหวหยุดแล้วค่ะว้ายแผ่นดินไหวอีกแล้วทุกคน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 ต้องไปหลบหลบใต้ใต้อะไรนะใต้โต๊ะใต้บันไดใต้อ้าวหายแล้วแผ่นดินไหว มาเร็วไปเร็วนะคะยังไม่ทันได้หลบเลยนะคะโทมัสบอกเล่าแอบเนียนมากเลยค่ะไหนโทมัสแอบตรงไหนอะไม่เห็นโทมัสเลยอะสงสัยเนียนจัดเอาแอบในนั้นเลยเหรออุ้ยมันมีฝุ่นตกลงมาเลยอะเหมือนจริงมากการแผ่นดินไหวอะอีกสักรอบหนึ่งพี่ริต้าจะเข้าไปแอบในนี้ไอ้ โทมัสจะแย่งที่พี่พี่ริต้าแอบเหรอ ตอนนี้ไม่มีที่แอบแล้วนะฮะนี่ไงหลบใต้บันไดเออเราต้องหลบใต้บันไดเนี่ยเออแผ่นดินไหวนะคะอ๋อนี่ไงป้ายภัยพิบัติใช่ปะเหมือนจะใช่นี่ไงเออเดี๋ยวนะภัยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เวียนหัวแล้วนะคะตอนนี้แผ่นดินไหวเยอะจัด แล้วก็มีไฟไหม้ด้วย มาทุกคนมาหลบค่ะทุกคนมาหลบเดี๋ยวเรามาดูการไฟไหม้กันอยากรู้เหมือนกันว่าจะไฟไหม้ไงหุย วายแบบหนึ่งรถดับเพลิงต้องเข้าแล้วหรือเปล่าบ้านเกิดไฟไหม้รายงานที่ผู้อยู่อาศัยแฮชแท็กสามสิบสี่ค่ะทุกคนตายแล้วไฟไหม้ทุกคนไฟไหม้โอ้ไฟไหม้กระโดดลงน้ำบัวไฟไหม้ค่ะทุกคนหุยไม่ไฟไหม้ทั้งหลังเลยนะคะโอ้พระเจ้าทุกคนทุกคนเราจะต้องเออไปเฟิร์นช่วยพี่ริต้าด้วยไฟไหม้ อะไรอ่ะนี่คือไปไหนอ่ะเราต้องช่วยกันดับไฟไปเฟิร์นเราต้องช่วยกันดับไฟเราช่วยช่วยกันโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจมจ้าแป๊บนึงถังดับเพลิงอยู่ไหนกว่าจะหาหาถังดับเพลิงเจอว้ายน้องๆตายกันหมดแล้วอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าจะดับไฟให้นะริต้าดับไฟให้เดี๋ยวจะดับไฟก่อนทุกคนช่วยกันดับไฟช่วยกันดับไฟ คือเออตอนนี้เราจะตุยกันหมดแล้วนะคะทุกคนโอ้ยบางคนนะคะก็สลบสลายกันไปแล้วนะคะมาช่วยกันดับไฟก่อน นี่ห้องนี้ห้องนี้ไฟหมดแล้วห้องนี้ไฟหมดแล้วข้างบนข้างบนไปข้างบนด้วยข้างบนข้างบนเดี๋ยวนะมินนี่อ๋อบางคนตายก็คือปล่อยให้ตายไปเลยใช่ไหมฮะโอ้ยเนี่ยมีรถมีรถดับเพลิงมาแล้วแต่ว่าเขาดับกันเขาดับกันหมดแล้วนะคะเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้พี่ริต้าเหมือนเห็นคนเลยแต่เป็นต้นไม้เฉยเลยโอ้โหรถดับเพลิงไม่มาพรุ่งนี้เลยอะคะไม่ทราบว่ารถดับเพลิงมาพรุ่งนี้ก็ได้นะคะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหม้อีกแล้วรถดับเพลิงทำงานค่ะทำงานเขาที่คุณรักนะคะนี่มาทุกคนช่วยกันโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟได้ได้ใช้แล้วอันนี้ได้ใช้แล้วนะคะโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟโอ้โหอันนี้น้องหวานน่าจะสำลักควันที่พี่ริต้าปล่อยไปตายก่อนนะคะนี่เทคนิคการดับเพลิงให้เร็วนะคะโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจมจ้าเดี๋ยวคลิปใช้ชีวิตเป็นนักดับเพลิงยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องมาแล้วค่ะวิสายนี่มันไปได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยดูดิไกลนะนะไกลไกลนะนะก็มาไกลนะเนี่ยไกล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 อยู่ไกลอยู่หูยแจ่มมากสายคือดีมากอะมีประโยชน์มากเลยอะน่าจะหมดแล้วนะคะน่าจะทุกห้องแล้วหรือเปล่าเย้ รอบบอกรถมาช้าเกินวัดบอกรถเข้ามาได้แบบสู้ชีวิตมากจริงอ๋อสู้ชีวิตเกินนี่สู้ชีวิตเกินนะคะเพื่อให้เราได้ได้ดับไฟทั้งบ้านนะคะรถก็เลยจะต้องยอมจมน้ำแทนนั่นเองวินเทอร์บอกช่วยด้วยทำไงอะเอ้าแล้วเราจะช่วยยังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเข็นเราต้องเข็นพวกเขาออกมา มาแล้วพี่ริต้ามาช่วยแล้วเข็นออกมาไม่ได้อีกโอ้ยเข็นยังไงอะเนี่ยอย่างไกล <laughs> โทมัสบอกว่าอย่างกับหนังอินเดียมาราธอนใช่เลยค่ะ เหมือนหนังอินเดียมาราธอนเลย <laughs> ต้องสู้ชีวิตเบอร์นี้ อ๋อ อันนั้นคือนักดับเพลิงนะคะ มาตอนที่พวกเราเนี่ยทำกันเองเสร็จแล้วนั่นเองเนี่ยนะคะ นักดับเพลิงสุดน่ารักนะคะ หนังอินเดียมาราธอนก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน โทมัสบอกช่วยด้วยค่ะ พี่ริต้ากำลังจะปิดคลิปเลยช่วยด้วยค่ะทำไมคะน้องหวานออกไปช่วยด้วยค่ะ เอาเราต้องช่วยเขายังไงอะหวานออกไป เริ่มจากหวานออกไปก่อนเลย หวานออกไปค่ะ โอ้ยช่วยกุ้งกิ้งกระดิ่ง เอาหวาน หวานเอาเนี่ยกุ้งกิ้งกระดิ่งแมว เฮ้ยช่วยด้วยกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสตายแล้ว เราโดนแผ่นดินไหวหนักมาก โอ้ไม่นะ โอ้มามาไม่โอ้มามาไม่ทุกคนช่วยเขาด้วย ทุกคนเขาจมน้ำแล้ว ทำไมพี่ริต้า อ๋อเพราะน้องติดกับเชือกอยู่ อัดแน่นไปด้วยความง่วง น้องบอกต่อไปอัดอะไรงับโทมัสบอกอัดแน่นไปด้วยความง่วงใช่เลย นี่เอ้า เฮ้ยทำไมออร่าตัวเกียมขนาดนั้น ออร่าบาร์บีคิว ออร่า ใครเอาหนูไปปิ้งบาร์บีคิวลูก ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะ โทมัสบอกว่าเป็นการรีวิวอัปเดตที่ฉันขำมาก โทมัสบอกงำงำตอนนี้กินออร่าบาร์บีคิวแล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ในเมือง Brookhaven อาร์ พี ในวันนี้นะคะ จริงๆเนี่ยมันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อัปเดตใหม่ค่ะทุกคนเป็นความลับนะคะ ที่บอกได้เลยว่าหลอนสุดๆ แต่ขออุบอิบไว้ก่อนนะคะ ขอยังไม่รีวิวในวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวในวันหน้าแน่นอน โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะ เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ที่จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย